ฮือฮาสื่อเกาหลีใต้พาดหัวข่าวใหญ่ลิซ่าBLACKPINKออกเดทที่ LA ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสี่สาว BLACKPINK ได้เดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเตรียมโปรโมทอัลบั้มล่าสุดชุดที่สองของพวกเขา Born Pink และซิงเกิล Shut Down ที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุด และล่าสุดกลายเป็นประเด็นฮือฮามากๆ ในโลกออนไลน์หลังมีการแชร์ภาพของลิซ่าBLACKPINKปรากฏตัวย่านเวสต์ฮอลลีวูดทักทายนางแบบชั้นนำและเพื่อนๆครอบครัวเซลีน และหนึ่งในนั้นก็คือนางแบบชื่อดัง อย่างไคอารวมถึงปีเตอร์หัวหน้าผู้อำนวยการของเซลีน ทั้งสามคนถูกพบนอกร้านอาหาร ซึ่งเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์เพื่อทานอาหารเย็น จากโมเมนต์น่ารักน่ารักดังกล่าว สื่อเกาหลีใต้ต่างนำมาเป็นประเด็น พร้อมพาดหัวข่าวในเชิงแซวเล่นขำๆว่าลิซ่าBLACKPINKกำลังออกเดทกับไคอาที่ LA ซึ่งปัจจุบันไคอากำลังออกเดทกับหนุ่มออสติน ที่ลิซ่าBLACKPINKเคยไป hang out ด้วยกันบ่อยๆ ก่อนหน้านี้นั้นทำให้ทั้งสามคนสนิทสนมจนเกิดเป็นมิตรภาพอันสวยงาม